สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อ โปรแกรมการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมดุเดือดแน่นอน เพราะว่าเป็นรอบ สิบหก ทีมแล้วครับ แพ้คัดออก ชนะเข้าสู่ในรอบต่อไป ทีนี้มาดูคะแนนอัตราเฉลี่ย ซึ่งจัดอันดับได้ตั้งแต่อันดับที่ หนึ่ง ถึง สามสิบสอง เนื่องจากว่ามีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สามสิบสอง ทีมตามโควต้าของ เอฟ ไอ วี บี กำหนดในการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนั่นเอง ทีนี้มาดูกันครับ ซึ่งวัดกันนะฮะ ย้ำว่าวัดจากรอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มที่ทุกทีมแข่งขันกันจบแล้ว ซึ่งแบ่งออกเป็น แปด สาย สายละ สี่ ทีมนะครับ แล้วก็แข่งกันทีมละ สาม แมตช์จบเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าทีมไหนได้อันดับที่เท่าไหร่ ตามอัตราเฉลี่ยของคะแนนได้เสียเอามาวัดกันนะฮะในการจัดอันดับนี้นะ อ่าทีนี้นะครับมาดูกันเลย สำหรับทีมที่ได้ number one หรืออันดับที่หนึ่งจากรอบแรกนะครับในการแข่งขันเนี่ยเป็นตุรกีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยเป็นแชมป์กลุ่ม E นะครับ ตุรกีมีอันดับโลกอยู่อันดับที่หกนะเนี่ยอันดับที่หกก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของการแข่งขันรายการนี้ได้นะ ไม่ใช่หนึ่งเสมอไปนะฮะแล้วก็แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์นะครับมีเก้าแต้ม ก็ต้องบอกว่าแม็กเลยนะครับสำหรับตุรกีนะไม่เสียเซตนะครับ ทีนี้มี point ratio นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเจ็ด คะแนนมาอันดับที่หนึ่งของรายการนี้สำหรับรอบแรกที่จบไปแล้วนั่นเองครับอ่าขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะ อันดับที่สองรองลงมาจะเป็นอิตาลีครับ อิตาลีเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่ม B มี World Ranking อยู่ที่อันดับที่หนึ่งของโลกครับ แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเก้าแต้มนะ Point Ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่เจ็ด คะแนนก็คืออัตราเฉลี่ยของคะแนนได้เสียนั่นเองนะครับ อันดับสามเป็นจีนนะครับ เป็นแชมป์กลุ่ม F นะ มี World Ranking อยู่อันดับที่สี่ของโลก แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเก้าแต้มนะครับ คะแนนเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดสามสี่แปด คะแนน อันดับที่สี่ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกานะครับ แชมป์ กลุ่ม D นะครับ อันดับหนึ่งของกลุ่ม D นะ ซึ่งมี World Ranking อันดับเจ็ดของโลกครับ แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเก้าแต้ม คะแนนเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดสองหกศูนย์ คะแนน อันดับที่ห้าเป็นบราซิลนะครับ เป็นแชมป์กลุ่ม C มี World Ranking อันดับสองของโลก แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์แต่ว่ามีแปดแต้มนะครับ แล้วก็อันดับที่หกครับเป็นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่ม H นะฮะ ซึ่งมี World Ranking อันดับห้าของโลกแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีแปดแต้มเท่ากับบราซิลนะครับ อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ หนึ่งสองศูนย์ คะแนนนะ ต่อมาเป็นโป โปแลนด์นะครับ โปแลนด์รั้งอันดับที่เจ็ด ซึ่งโปแลนด์นะครับเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม G มี World Ranking อยู่ที่อันดับที่สามนะครับ แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีแปดคะแนน อัตราเฉลี่ยคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์เก้า คะแนนนะครับ แต่ว่าโปแลนด์เนี่ยเหมือนจะเสียเซตมากกว่าญี่ปุ่น ก็เลยร่วงลงมานะครับ อ่านี่คือในส่วนของคะแนนของโปแลนด์ อันดับที่แปดเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นอันดับที่หนึ่งของสาย A มี World Ranking อยู่ที่อันดับที่เก้านะครับ แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเจ็ดคะแนน ซึ่งมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองสี่ คะแนนเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าเสียเซตมากกว่าก็เลยมาเป็นอันดับที่แปดนะ อันดับที่เก้าเป็นเยอรมนีนะครับ เยอรมนีเป็นอันดับที่สองของ กลุ่ม G มี World Ranking อันดับที่สิบของโลกครับ แข่งสามแมตช์ชนะสองแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มนะครับ อัตราเฉลี่ยคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสาม คะแนน ส่วนอันดับที่สิบ ขอเสียงปรบมือให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยครับ ปรบมือ ทีมชาติไทยของเรานะครับ เป็นอันดับสองของสาย A มี World Ranking อันดับที่สิบแปดของโลกครับ แข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มนะ อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้า คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดเป็นฝรั่งเศสนะครับ อันดับที่สิบสองเป็นเซอร์เบียนะ อันดับที่สิบสามเนี่ยเป็น เบลเยียม อันดับที่สิบสี่เป็นโดมินิกันนะครับ อันดับที่สิบห้าเป็นแคนาดา อันดับที่สิบหกเป็นสโลวีเนียนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยก็คือทีมที่ผ่านเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนั่นเองครับอ่าทีนี้นะครับ มาดูอีกสิบหกทีมที่ตกรอบแรกไปนะ อันดับที่สิบเจ็ด จากการแข่งขันของรอบแรกรายการนี้ก็คือยูเครนนะครับ มาอันดับที่สิบเจ็ดนะ ศูนย์จุด เก้าเจ็ดเก้า คะแนน อันดับที่สิบแปดคือสเปนนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่อันดับที่สิบเจ็ดลงมาเนี่ยก็จะเป็นอันดับสามของกลุ่ม แล้วก็อันดับที่สี่ของกลุ่มนะ บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงง แล้วก็อันดับที่สิบเก้าเป็นสวีเดนนะครับ สวีเดนก็ถือว่าผลงานไม่ได้ขี้เหร่นะ อันดับที่ยี่สิบคือเคนยา อันดับที่ยี่สิบเอ็ดคือกรีซ อันดับที่ยี่สิบสองคืออาร์เจนตินา อันดับที่ยี่สิบสามคือคิวบา อันดับที่ยี่สิบสี่คือเม็กซิโก อันดับที่ยี่สิบห้าคือเช็กเกีย อันดับที่ยี่สิบหกคือโคลอมเบียนะครับ อันดับที่ยี่สิบเจ็ดคือบัลแกเรีย อันดับที่ยี่สิบแปดคือเปอร์โตริโก อันดับที่ยี่สิบเก้าคืออียิปต์ อันดับที่สามสิบคือสโลวาเกีย อันดับที่สามสิบเอ็ดเวียดนามนะครับ อันดับที่สามสิบสองคือแคเมรูน อ่า เวียดนามเข้าสู่เวทีโลกครั้งแรกในรายการชิงแชมป์โลกได้ รองบ๊วยไปนะครับบ๊วยก็คือแคมารูน สามสิบสอง อันดับ สามสิบเอ็ด คือเวียดนามนะก็ถือว่าให้เวียดนามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดห้าแปด นะครับคือได้อันดับที่สี่ของ สาย G นะครับซึ่งแข่งสามแมตช์แพ้ทั้งสามแมตช์นั่นเองอ่ะนี่คือรายละเอียดสำหรับคะแนนเฉลี่ยแล้วก็อันดับไทยเราอยู่ที่อันดับที่สิบนะจากสามสิบสองทีมไม่ธรรมดานะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็ชนะหลายทีมที่มี World Ranking ที่ดีกว่าเรานะอย่างเช่นฝรั่งเศสอ่าอย่างเช่นเซอร์เบียอย่างเช่นเบลเยียมนะฮะอย่างเช่นโดมินิกันแคนาดาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นอัตราคะแนนเฉลี่ยที่สาวไทยทำได้ครับอ่ะ นี่ก็เป็นผลงานหนึ่งแล้วนะครับที่น่าชื่นชมนะทีนี้เนี่ยมาดูโปรแกรมการแข่งขัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นรอบ สิบหก ทีมเนเธอร์แลนด์เจอกับเซอร์เบียอ่ะคู่นี้มาดูกันครับ สนุกแน่ๆนะแล้วก็ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติไทยเป็นเจ้าภาพนะครับก็ติดตามชมเชียร์กันสำหรับลิงก์การถ่ายทอดสดแอดมินจะแปะเอาไว้ให้คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะก็แน่นอนว่าเร็วได้จุใจกันจริงๆแล้วก็คงจะลุ้นระทึกกันทั้งประเทศสำหรับแมตช์การแข่งขันครั้งนี้ญี่ปุ่นกับไทยนะครับก็ถือว่าเจอกันพอสมควรโดยเฉพาะชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาทีนี้นะครับถ้าไทยกับญี่ปุ่นเจอกันเนี่ย คะแนนได้เสีย ที่มีผลต่ออันดับโลกเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่า ญี่ปุ่นชนะทีมชาติไทยนะฮะ เขาจะได้คะแนน ในการชนะเนี่ยดังนี้ ถ้าเขาชนะสามต่อสองเซตเขาจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ถ้าเขาชนะสามต่อหนึ่งเซตเขาก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน แต่ถ้าเขาชนะสามต่อศูนย์เซตนะ ญี่ปุ่นจะได้ สองจุดห้าสอง คะแนน ทีนี้มาดูคะแนนที่เสียครับ ถ้าญี่ปุ่นแพ้ทีมชาติไทยสองต่อสามเซตเขาจะโดนลบคะแนนไป สิบหกจุด สองสาม คะแนน และถ้าเขาแพ้ทีมชาติไทยหนึ่งต่อสามเซตเขาจะโดนลบไป สิบเก้าจุดสามห้า คะแนนและถ้าเขาแพ้ทีมชาติไทยศูนย์ต่อสามเซตเขาจะโดนลบไปถึง ยี่สิบสองจุดสี่แปด คะแนนโอ้โหเยอะนะสำหรับคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสาวไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นจริงๆสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้แม้กระทั่งชนะได้เพียงสามต่อสองเซตก็ตามจะได้บวกคะแนนถึง สิบ หกจุดสองสาม คะแนนเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าโอ้โหเอาชนะญี่ปุ่นได้แบบ สามศูนย์ เลยเนี่ยนะก็จะได้ถึง ยี่สิบสองจุดสี่แปด คะแนนนั่นหมายความว่ามันจะไปเพิ่มคะแนนให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราแล้วก็ไปเพิ่ม เข้าอันดับโลกนะครับคะแนนพุ่งสูงขึ้นอันดับโลกก็จะพุ่งตามแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นอย่างมากในการแข่งขันแมตช์นี้ก็มาเอาใจช่วยกันครับคะแนนนี่ดูหอมหวานมากๆเลยครับถ้าชนะขึ้นมานี่โอ้โห ญี่ปุ่นก็โดนลบกระหน่ำนะไทยเราก็เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเหมือนกันนะทีนี้เนี่ย ถ้าเราดูอันดับโลกหรือว่า World Ranking คือญี่ปุ่นอันดับห้าของโลกนะไทยอันดับที่สิบแปดห่างกันสิบสามชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนได้เสียมันก็เลยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไทยเราเสียไปให้เขาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอันดับมันห่างกันพอสมควรส่วนถ้าเขาพลาดไทยชนะเนี่ยโอ้โหจบเลยนะสำหรับคะแนนนี่โดนลบเยอะเลยทีเดียวแน่นอนว่าถ้าเอาไปบวกลบแล้วเขาก็มีสิทธิ์ร่วงลงอันดับท้ายๆลงมาอีกนะครับ ทีนี้เรามาเทียบสถิติการแข่งขันสถิติการพบกันของญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยกันบ้างครับ ญี่ปุ่นอยู่ในกลุ่ม H นะครับซึ่งแข่งขันสามแมตช์ในรอบแรกที่ผ่านมาญี่ปุ่นเป็นแชมป์กลุ่ม H นะ ญี่ปุ่นเจอกับแคเมรูน ญี่ปุ่นเอาชนะแคเมรูนไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็ญี่ปุ่นเอาชนะยูเครนไปได้สามต่อสองเซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่แล้วก็สิบห้าต่อสิบเอ็ด แล้วก็ญี่ปุ่นมาชนะเซอร์เบียสามต่อหนึ่งเซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สามสิบต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้านะครับแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบแปดอันนี้คือผลงานของญี่ปุ่นครับก็ชนะทั้งสามแมตช์นะมีชนะสามต่อสองเซตก็กับยูเครนนะครับ เซอร์เบียก็สามต่อหนึ่งแคเมรูน สามศูนย์ นะครับทีนี้มาเจอกับทีมชาติไทยนะทีนี้ทีมชาติไทยของเรานะครับสถิติการแข่งขันในกลุ่ม A ทีมชาติไทยเป็นรองแชมป์กลุ่ม A นะครับซึ่งไทยเราเจอกับอียิปต์ไทยเราเอาชนะอียิปต์ไปได้สามต่อหนึ่งเซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด แล้วก็ไทยเจอกับสวีเดนไทยเอาชนะสวีเดนไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และไทยเจอกับเนเธอร์แลนด์ไทยเราแพ้เนเธอร์แลนด์ไปสองต่อสามเซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบต่อยี่สิบห้าแล้วก็สิบสี่ต่อสิบหกอันนี้ก็คือ ผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับสถิติการแข่งขันที่ผ่านมาเห็นแบบนี้แล้วแน่นอนว่าญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นต่อระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นมีแมตช์ชนะที่เยอะกว่านั่นเองนะทีนี้มาเทียบสถิติการพบกันระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นกันบ้างครับ ในช่วงการแข่งขันที่ผ่านมานะครับเอาแบบล่าสุดนะครับแอดมินยกมาให้ประมาณ ห้าหก ครั้งล่าสุดนะ ในช่วงของเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับไทยแพ้ญี่ปุ่นไปแบบน่าเสียดาย สองต่อสาม เซตแมตช์นี้นะครับหลายคนค้างคาใจว่าทำไมเราแพ้เพราะว่าเรานำก่อน สองต่อศูนย์ เซตนะครับแต่ว่าอีก สาม เซตหลังในญี่ปุ่นเก็บเรียบเลยนะ ก็ว่ากันไปนะครับมาดูแมตช์นี้นะ แล้วก็ช่วงแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม นะครับไทยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม เซต ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงของเดือนกันยายนไทยเราสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สามต่อสอง เซตทำให้เราเป็นแชมป์ของทวีปเอเชียในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็เนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม ไทยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม เซต ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง ญี่ปุ่นชนะไทยไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับแล้วก็เนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง ญี่ปุ่นชนะไทยอีก สามต่อศูนย์ เซตอ่ะอันนี้คือรายละเอียดการแข่งขันการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าไทยเราเนี่ยมีแมตช์ชนะญี่ปุ่นในช่วงของ ห้าหก ครั้งหลังล่าสุดนะครับแค่หนึ่งแมตช์เท่านั้นแล้วก็ได้เล่นกัน ห้า เซต สอง ครั้งนะครับ ส่วนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะชนะไทย สามต่อศูนย์ เซตหลายครั้งเลยนะครับ เห็นตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือแน่ๆว่าญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นต่อทีมชาติไทยเลย ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นอย่างที่เราเข้าใจกันแต่ทั้งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะญี่ปุ่นก็แพ้ทีมอื่นได้เหมือนกันนะ ทีนี้ผู้เล่นของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนสายเลือดใหม่มาหลายคนนะฮะแล้วก็ ผู้เล่นคนเก่าๆก็ เหมือนกับเขาโละทิ้งไปนะครับก็สายเลือดใหม่เข้ามาเล่น ก็จะมี อารากินะครับชิมามูระ อิชิกาวะคนนี้หัวเสานี่คนนี้น่าจับตามองนะครับตีค่อนข้างหนักเลยนะเซกิ โคจิมะ นะตัวรับอิสระคนนี้ก็ไม่ยอมให้บอลลงเลยนะแล้วก็ยังมียามาดะเป็นบอลเร็วนะครับ ฟุกุโดมิ วาดะ ไอริมิยาเบะนะครับแล้วก็มี
อิวาซาวะ ทุกาสะ โยชิโน่
กิตามาโดะ อากิโมโตะอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะ เรามาโฟกัสที่อิชิกาวะเบอร์สี่นะครับทำไปห้าสิบเก้าแต้มคุณผู้ชมเชื่อไหมเขาสูงแค่หนึ่งร้อยเเจ็ดสิบสี่ เซนเท่านั้นนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นตำแหน่งหัวเสา แต่ทุบไปถึง ห้าสิบเก้า แต้มคนนี้ทุบค่อนข้างแม่นยำ ตีบอลได้หลากหลาย กระโดดสูงด้วยนะครับ ถึงจะไม่สูงมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเหมือนกับตีบอลค่อนข้างฉลาด ก็มาดูกันคนนี้น่าจับตามองสำหรับอิชิกาวะเบอร์สี่นะ แล้วก็มีชิมามูระเบอร์สามนะครับ เป็นตำแหน่งบอลเร็วเอาคนนี้บล็อกดีมากนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะ อายุ สามสิบสาม ปี ความสูงก็ไม่ได้ต่างจากสาวไทยนะครับทำไป ยี่สิบสอง แต้มแล้วนะ ต่อมาก็คือ ตัวรับอิสระนะครับ ห้ามไปตีบอล ใกล้ๆหล่อนให้พุ่งรับเด็ดขาดนะโคจิมะเนี่ยนะโอ้โห พุ่งรับดีเหลือเกินนะ แล้วก็จะมีโยชิโน่เบอร์ ยี่สิบหก นะครับ น่าจับตามองเป็นตำแหน่งหัวเสาเหมือนกัน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีทำไป สามสิบเจ็ด แต้ม แล้วก็จะมีอากิโมโตะนะครับ ตำแหน่งหัวเสาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าจะบล็อกดีระดับหนึ่งทำไป ยี่สิบหก แต้มนะครับ อ่า นี่คือผู้เล่นของญี่ปุ่นที่น่าจับตามองนะครับ ตามฟอร์มการเล่นที่แอดมินได้เห็นมานะ ก็ญี่ปุ่นเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นมาก แล้วก็เกมเสิร์ฟค่อนข้างดี รวมถึงเกมบล็อกถ้าเขาได้จับบล็อกได้เนี่ยนะครับ สาวไทยเราก็เปิดบอลได้ลำบากในการเล่นเกมรุกรวมถึงการตีบอลนะครับ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะลำบากระดับหนึ่งเลยนะ ทีนี้นะครับ line up ของสาวไทยเราจะเป็นใครบ้าง แอดมินมองอย่างนี้นะครับ เป็นชุดที่แข่งขันกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็แข่งขันกับสวีเดนนะ ก็จะมีไก่วิมลรัตน์เบอร์ ยี่สิบเก้า ไก่วิมลรัตน์เนี่ยอาจจะได้ลงเป็นตัวจริง หรืออาจจะมีหัตถยา ลงไปนะครับก่อน แล้วก็สลับเปลี่ยนกัน อันนี้มาดูกัน แล้วก็เบอร์ สิบเอ็ด นะครับศศิภาพรตอนนี้กำลังเป็นดาวรุ่งกำลังเป็นที่ฮิตฮอตมากเลยนะฮะ เป็นหัวเสานะ แล้วก็จะมีบีมพิมพิชยานะครับ ตำแหน่งบีหลังเบอร์ สิบหก ก็จะมีพรพันธ์เบอร์ สาม เป็นมือเซต มีชัชชุออนเป็นหัวเสาเบอร์ สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีทัดดาวเบอร์ ห้า นะครับ เป็นตำแหน่งบอลเร็วคู่กับไก่วิมลรัตน์หรืออาจจะเป็นคู่กับหัตถยานะ ส่วน ทางด้านชัชชุออน กับทางด้านศศิภาพรเนี่ยยืนคู่กันแน่นอนแอดมินมั่นใจ แล้วก็บีมพิมพิยาเนี่ยต้องลงก่อนแน่นอนนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนทางด้าน โมเมเข้ามาช่วยบ้างนะ ส่วนมือเซตก็ยังคงต้องเป็นพรพันธ์ก่อนนะฮะเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพทีม แล้วก็ดูวิธีการเล่นของอคู่ต่อสู้ แล้วก็ มีการปรับแก้เกมอย่างไรก็ว่ากันไปตามเกมจริงในการแข่งขันสนามจริงนะครับ เพราะว่ายังไงโค้ชสตาฟโค้ชเนี่ยต้องมีแผนการปรับทีมแก้เกมกันไปมาอยู่แล้วนะครับ ทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแอดมินก็มั่นใจโค้ชออสเหมือนกันนะเพราะว่าโค้ชออสเนี่ยเหมือนกับค้นหาทีมที่วาง line up ได้สมบูรณ์แล้วนะ ทั้งนี้นะครับต่อไปเนี่ยอยู่ที่แท็กติกในเรื่องของการเล่นว่าจะทำยังไงให้เอาชนะญี่ปุ่นหรือว่าสู้ได้อย่างมันๆเลยนะแพ้ชนะก็ต้องอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเราเห็นนักกีฬาของเราสู้แบบสุดใจแล้วเนี่ย ผลจะออกมาอย่างไรเราก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับเพราะแมตช์ที่ผ่านมาก็คือสู้อย่างเต็มที่กันมาจริงๆชิงแชมป์โลกเนี่ยฟอร์มสาวไทยถือว่าดีขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับจาก วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเพราะว่าได้ทีมที่วาง line up ได้รู้สึกว่าสมบูรณ์นะครับอาจจะมีปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับตามเกมการแข่งขันนั่นเองนี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมมาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ